สวัสดีครับ ผมนายKRITPOL METHAVIRUN รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามสามเก้าหนึ่ง ในคลิปนี้ก็จะเป็นการปิดบัญชีรายได้ แล้วก็ตัว ค่าใช้จ่าย รวมถึงปิดบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ ให้เราไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะครับ แล้วก็ลงมากันที่ปิดบัญชีนะครับ ทำการ เลือกเดือนนะครับ ของผมเป็นเดือน ศูนย์เก้า ถูกต้องแล้วนะครับ ทำการ อธิบายบันทึกบัญชีนะครับ ก็เป็นปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย ของเดือนกันยา สองพันยี่สิบห้า เข้ากำไรสะสมก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตรงแถบนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ จากนั้นเราทำการกดปิดบัญชีอัตโนมัตินะครับ ก็รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลเข้ามาให้เลยนะครับ อัตโนมัติ ก็จะเป็น รายการต่างๆนะครับ แล้วก็สรุปตัวกำไรขาดทุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำไรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ ทีนี้เราก็ทำการบันทึกนะครับ อ่าเราก็ทำการบันทึกแล้วนะครับ ก็เข้าไปเช็คดูได้ที่ตัวบันทึกรายการรายวันนะครับ ก็จะมี ตัวปิดบัญชีนะครับ รายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เข้าไปเช็คข้อมูลได้นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดกลับนะครับ เราจะกลับไปกันที่ตัว รายงานทางบัญชีนะครับ แล้วก็ลงมาที่ปิดบัญชีอีกรอบนะครับ คำอธิบายนะครับ เราจะทำการปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็เช็คเดือนนะครับ ที่เป็นเดือนที่ต้องการนะครับ ของผมก็เป็นกันยาถูกต้องแล้วนะครับ ผมก็ได้เพิ่มคำอธิบายเรียบร้อยนะครับ เป็นปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะครับ ทีนี้เรามาตรงตัวเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะครับ แล้วก็ทำการกดปิดบัญชีอัตโนมัตินะครับ ก็รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็โปรแกรมจะทำการ ปิดบัญชีให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ระบบก็ทำการบันทึกให้เราเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าไปเช็คที่บันทึกรายการรายวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะครับ เช็ครายการนะครับ ต้องตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ